ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำอาหารเสริมที่ผมเอามาใช้กับต้นทุเรียนนะครับนอกจากจะใช้กับต้นทุเรียนเนี่ยเราสามารถใช้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดนะครับอาหารเสริมตัวเนี้ยมันช่วยอะไรมันจะช่วยให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการ แตกยอด เร่งการแตกยอดของต้นทุเรียนได้ดีนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ต้นทุเรียนของผมอันนี้อายุประมาณ1ปี8เดือน แตกยอดออกมาใหม่เต็มเลยเห็นไหมครับนอกจากนั้นนะครับเขายังจะช่วยในเรื่องการที่ทำให้ใบทุเรียนเนี่ยใบใหญ่แล้วก็เขียวเข้มได้ด้วยนะครับมีส่วนช่วยเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมศึกษามาอาหารเสริมตัวนี้นะครับเห็นไหมครับใบทุเรียนของผม จะใหญ่แล้วก็เขียวเข้ม ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะสามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้ผมเคยถ่ายต้นทุเรียนต้นนี้ หลายครั้งเหมือนกันสามารถดูและเปรียบเทียบได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับผมจะมาบอกเลยนะครับว่าอาหารเสริมตัวนี้คืออะไรนะครับคืออะไรเห็นไหมครับใบใหม่ที่ออกมาก็เริ่มใหญ่เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าอาหารเสริมตัวนี้คืออะไรแต่ผมต้องบอกก่อนนะ ว่าทำไมผมถึงเรียกว่าอาหารเสริม เพราะว่าผมเอามา ใช้เพิ่มเติมนอกจากการที่เราใส่ปุ๋ยตามปกตินั่นเองนะครับผมเลยเรียกมันว่าอาหารเสริม มาเรามาดูกันว่าคืออะไร พร้อมยังครับแต่ก่อนจะไปช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่ะมาดูเลยนี่อาหารเสริมชนิดนี้ ขี้เถ้าถ่านนะครับขี้เถ้าถ่านผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่าน ที่ติดตามผมอยู่รู้อยู่แล้ว เนาะรู้อยู่แล้วนะครับ รู้จักมันอยู่แล้วเนาะแล้วว่ามันมีประโยชน์ยังไงผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมรู้นะครับมันมีประโยชน์ยังไงผมเคยใช้ขี้เถ้าถ่านในกับต้นทุเรียนเนี่ยบ่อยมากบ่อยมากนะครับแล้วก็ทำคลิปให้เห็นหลายคลิปแล้วสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่หรือเพิ่งดู นะครับสงสัยเกี่ยวกับขี้เถ้าถ่านไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผมจะอธิบายไว้หมดแล้วส่วนท่านผู้ชมที่ เป็นท่านผู้ชมเก่านะครับ เนาะวันนี้ผมอยากจะมานำเสนอสิ่งใหม่ๆนะครับให้ได้รู้ ว่าขี้เถ้าถ่านเนี่ยนอกจากจะช่วยในการเจริญเติบโตของพืช นะครับผลิดอกออกผลหรือแม้แต่เร่งในการแตกยอดของต้นไม้หรือต้นทุเรียนได้แล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการปรับค่าดินได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่า ผมใช้ขี้เถ้าถ่าน ปรับค่าดินยังไงเดี๋ยวมาดูตรงนี้ นะครับ มาดูกัน ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับต้นทุเรียนต้นนี้ผมต้องบอกก่อนเมื่อก่อน เขาเป็นโรคน้ำเยิ้มนะครับโรคน้ำเยิ้มเห็นไหมเป็นโรคน้ำเยิ้มนะครับ เหตุผลที่มันเป็นโรคน้ำเยิ้มได้เพราะว่า บริเวณรอบโคนต้นทุเรียนเนี่ยนะครับบริเวณรอบต้นทุเรียนเนี่ย มันชื้นนะครับเรามี ความชื้นมากเกินไปเหมือนกับว่าเรารดน้ำมากเกินไปหรือว่าแม้แต่ช่วงที่ฝนตกหนักๆดินมันแห้งไม่ทันนะมันทำให้มันชื้น พอทุเรียนเนี่ยเขาไม่ชอบอยู่ในที่ชื้นเฉอะแฉะมากๆนะครับมันจะทำให้มีโอกาสเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับและสุดท้ายมันก็กลายเป็นโรคน้ำเยิ้มจริงๆเหตุผลที่มันชื้นเพราะฝนมันตกหนักนั่นเองครับช่วงนั้นนะครับเนาะแต่ทีนี้มันก็เลยทำให้ค่าดินเนี่ยมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความแปรปรวนอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้มันมีค่าความเป็นกรดมากกว่า มากเกินไปนั่นเองนะครับเนาะและทีนี้ขี้เถ้าถ่านมีประโยชน์ยังไงในการปรับค่าดินเพราะขี้เถ้าถ่านเนี่ยมันมีค่าความเป็นด่าง นะครับมันมีค่าความเป็นด่างนะ มันเลยเข้าไปช่วย การปรับค่าดิน นะครับจากที่มันเป็นกรดมากๆเนี่ยให้มันมีค่าดินที่ดีขึ้นได้นั่นเองนะครับผมก็เลยต้องใช้ขี้เถ้าถ่าน ในการโรยวันนี้ผมจะเอาขี้เถ้าถ่านมาใช้ในการโรยแทนการผสมน้ำรดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงนี้ฝนมันตกหนัก ตกบ่อยมันเลยทำให้ดินมีความชื้นมากกว่าปกติดังนั้นผมจะใช้ ความด่างของขี้เถ้านี่แหละเข้าไปช่วยปรับสภาพดินไว้ก่อนนะครับ เนาะนี่ช่วยได้นอกเหนือจากนั้นนะครับการใช้ขี้เถ้าถ่านจะช่วยในการปรับค่าดินได้แล้วเนี่ย ยังช่วยในเรื่องของ เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ด้วยนะครับได้ด้วยนะผมบอกไว้เลยนะได้อย่างดีเลย นี่นะครับใช้ให้เห็นเลยว่าผมใช้จริงๆนะครับแล้วต้นนี้ผมใช้มาตลอดนะ และเห็นไหมครับว่าการเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงท่านผู้ชมสังเกตเองเนาะ นอกนั้นผมจะบอกเทคนิคในการแก้โรคน้ำเยิ้มอีกทีนึงเมื่อเราขูดเอา น้ำอ่ะที่มันยังเยิ้มอยู่ออกไปให้หมดขูดเอาเศษสีดำออกไปจนหมดนะครับใช้ปูนแดงผสมน้ำทาไว้ทาบ่อยๆทาจนกว่ามันจะแห้งนะครับมันจะช่วยได้ เนาะโอเค เรียบร้อยสำหรับต้นนี้ นะครับต้นนี้เรียบร้อยโรยแล้วนะครับ โอเคผ่านไปต้นนี้เดี๋ยวผมพาไปดูต้นต่อไปนะครับตามมาเลยครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็เหมือนกันอายุ1ปี8เดือนเห็นไหมครับ ผมใช้ขี้เถ้าถ่านมาตลอดนะครับจะใช้ทุก15วัน1ครั้ง นะครับทุก15วัน1ครั้งนะครับสังเกตไหมครับว่าต้นนี้ก็ แตกยอดดี นะครับแตกยอดดีเห็นไหมครับ แตกยอดดี สังเกตที่ใบว่าใบใหญ่จริงไหม เช็คได้เลยนะครับใบเริ่มกลางออกนะครับ นะครับเห็นไหมข้างในใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับแล้วก็ดูจากข้างบน บนยอดเห็นไหมเขาแตกใบออกมาใหม่ใบกลางใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้ก็จะใช้ขี้เถ้าถ่านเหมือนกันต้นนี้ยังไม่เป็นโรคแต่ผมจะใช้ป้องกันไว้ก่อน เนาะเพราะว่าฝนมันตกหนักนะครับ เนาะฝนมันตกหนักผมขอใช้ป้องกันไว้ก่อนกันความชื้นของดินเมื่อดินชื้นมากๆเนี่ยมันมีโอกาสทำให้ดินเป็นกรดสูง เมื่อดินเป็นกรดสูงมันก็อาจมีโอกาสทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย มีโอกาสเป็นโรครากเน่าโคนเน่าหรือแม้แต่โรคน้ำเยิ้มได้นะครับ วันนี้ผมเลยต้องใช้ขี้เถ้าถ่าน นะครับ หลังฝนตกนี่แหละดีที่สุดเพราะว่า มันจะได้ซาบมันจะได้ซึมลงพื้นดินได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อย โอเคครับพาดูต้นทุเรียนอีกสักรอบหนึ่งเห็นไหมครับว่าแตกยอดดีแค่ไหนขี้เถ้าถ่านผมจะใช้ทุก15วัน1ครั้งนะครับ15วัน1ครั้ง นะครับเห็นไหมครับกลางใบแล้ว เห็นไหมใบใหญ่ๆก็มีเขียวๆสวยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่มารับชมใหม่ส่วนท่านผู้ชมที่เป็นท่านผู้ชมที่ติดตามผมอยู่แล้ว ก็ <coughs> สามารถ นำวิธีของผมไปปรับใช้ได้นะครับเนาะเพราะว่าผมอยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าอะไร แนะนำในเรื่องของขี้เถ้าถ่านเอามาปรับค่าดินความเป็นกรด <coughs> นะครับสำหรับผู้ชมท่านผู้ชมที่เป็นท่านผู้ชม เก่าอยู่แล้วนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อขี้เถ้าถ่านมันช่วยในเรื่องการปรับค่าดินได้ด้วยนั่นเองนะครับ <coughs> ก่อนจะจบคลิปผมให้ดูต้นทุเรียนต้นนี้อีกรอบหนึ่งโคนต้นเขาเริ่มใหญ่มากขึ้นแล้ว เห็นไหม อันนี้1 ปี 8 เดือนเนาะ ท่านผู้ชมไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้นะต้นนี้หรือแต่ต้นก่อนหน้านี้ผมถ่ายคลิปให้ดูประจำเลยถ่ายคลิปให้ดูการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับและถ่ายคลิปเวลาผมใช้ขี้เถ้าถ่านหรือน้ำขี้เถ้าถ่าน ให้ชมอยู่ตลอดนะครับ เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็จะไปโรยอีก นะครับขี้เถ้าถ่านเราสามารถ ทำขึ้นได้เองและหาได้ตาม ทั่วไปเลยเนาะจากการเผาไหม้ของกิ่งไม้เศษใบไม้ได้หมดนะครับ แม้แต่การหุงหาอาหารนะครับก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้จากหุงหาอาหาร นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะหวังว่าถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะเพื่อที่อะไรถ้าใครกดติดตามจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนของผมเนี่ยอยู่เรื่อยๆนอกจากจะมี2ต้นนี้ก็ยังมีอีก30ต้นที่เป็นต้นเล็กอยู่นะครับเนาะก่อนจะจากกันไป ชมอีกสักรอบนึงว่าแตกยอดจริงไหม อันนี้ผมใช้ขี้เถ้าถ่านไปแล้วเมื่อ15วันที่แล้วเนาะวันนี้ได้รอบแล้วผมก็เลยมาใส่อีกครั้งนึงนะครับเอามาใส่อีกครั้งนึงผมจะใช้ขี้เถ้าถ่านทุก15วัน นะครับส่วนถ้าหน้าฝนผมจะใช้วิธีโรยรอบโคนต้น นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าปกติทั่วไปผมจะใช้ผสมน้ำและรดนะครับใครที่สงสัยว่าเอ๊ะผสมน้ำและรดยังไงอัตราส่วนยังไงไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับให้ดูใบอีกสักรอบนึง นะครับใบใหญ่ๆเห็นไหมครับว่ามันใบใหญ่จริง นะ เนาะที่แตกมาใหม่เขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับเห็นไหม ใหญ่นะครับนี่ เนาะเขียวโอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบ เนาะในสิ่งที่ผมอยากจะเอามาบอกกับท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ นะครับถ้าเกิดใครชอบ คลิปนี้ เน้นย้ำอีกทีนึงกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ผมอาจจะยกมือไหว้ได้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ